และกันปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนบ้านใกล้เคียง ก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันที่ท่านเสียชีวิต จนมาถึงเมื่อวานนี้ เราได้ทำการสลายร่าง ให้กลับคืน สู่ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ กลับคืนสู่ธรรมชาติ จนมาวันนี้นะเราได้มาทำบุญตักบาตร ถวายพระตาหารเช้า แด่พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ทำบุญอุทิศทานให้ท่าน ก็ถือว่างานนี้บุญนี้สำเร็จโสติผล นะความตั้งใจมโนหมายของคณะเจ้าภาพและลูกหลานนะอย่างสมบูรณ์แบบ นะโยมแม่สมานคงไทย ถ้ารับรู้ได้ด้วยญาณวิถีใดๆก็ตามแต่ ก็ขอให้ท่านมาอนุโมทนา ให้ท่านมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ตามที่ลูกหลานได้ตั้งมโนมัยปฏิภาณทำบุญนี้ให้กับญาติโยม นะอุทิศให้กับโยมแม่สมานคงไทย นะถ้าตกอยู่ในที่ทุกข์ก็ขอให้โยมแม่จงหมดทุกข์ ถ้าตกอยู่ในที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้น โยม นะ เดี๋ยวจะแลให้ฟังนะโยม นิดเดียวพอได้โยมได้ว่าฉันข้าวไปแล้วเมื่อกี้นี่ โยม นะ เสียงไม่ดีต้องขออภัยนะโยมเด้อเสียงอาจจะเหี่ยบจ้ะ ฟังเป็นแหล่สังขารนะโยมเนาะ ขอ เชิญ ทุกท่าน มาร่วมกัน ฟังเทศ กุศล วิเศษ กุศล วิเศษผ่องไพศาลอายุ วันโน สุโข ยืนนานแด่โยม ทุกท่าน บรรดา ที่มา ขอเกินใน ก่อนกล่าวน่าจะชาวมวลญาติลูกขอ โอกาส น้อมกล่าวนาคาถา จงน้อมมโน อนุโมทนา แด่โยม ที่มา ฟังเทศน์กัน ที่ได้ อบรม ที่ได้ อบรมนิยมบม ปัญญา ฟังเทศนา กันทุกท่านโปรดจงตั้งจิตและโยมก็คิด วิจารณ์ไปตาม เนื้อธรรมที่พระเทศนา ว่า สู่สังรปเต ปัญญาโปรด ตั้งใจฟัง กันเถิดโยมจ๋า ถ้าฟัง ด้วยดี ถ้าฟัง ด้วยดีก็โยมจะเกิด ปัญญา บรรเทา กามา ในอา รมมานอย่าตั้งใจฟัง ด้วยหวัง ให้ เหมือนไปดู ลิเกแล้วมันจะเสีย แก่นสาร ละครลิเก นั่นเขาต้องการ ให้พวกเราท่าน นั้นเกิดเมามัวบำเพ็ญศีลทานเอาไว้เป็นต้นทุนละบาปสร้างบุญนี่จะได้ชื่นบานโยมอย่ามัวหลง พะวง แต่โลกสุขแล้วกับโศกไม่มีแก่นสาร ถึงแม้ จะเมาก็ให้มันพอ ประมาณจงมัน วิจารณ์ไปตามความจริง เราเกิดเป็นคน เราเกิดเป็นคน ทุกคนต้องตายไม่ว่าคุณโยมผู้ชายหรือโยมผู้หญิง อย่าจบ ราชาก็โยมอย่า ประวิงล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ไม่จีรัง ถึงมีสมบัตินับบรมนามาจากมีเกียรติศักดิ์ หรือความมั่งคั่ง ก็ไม่อาจซื้อ หรือว่าจ้าง องค์มันจุมังก็ทำไม่รอ เวลา ถึงข้าวเรามุง ใครก็ช่วย ไม่ได้ต่อให้นี้ขึ้นไป อยู่บนสวรรค์ จำเป็นต้องพากและจรจาก วิมานพอยอมนามบานท่านไม่รับแม่สินบน ถึงคราวตายแน่ อย่าแก่ ไม่มีตายในเรานี้ท่านไป ไม่พ้นจะเป็นราชาหรือมหาโจรก็ต้องทิ้งกายสังกรก็อยู่บนเชิงตะกอนถึงห่วงของรัก ก็จำมาต้องทิ้งหมดลมลมกิ่งลงไปเป็นแม่ไม้ท่อนต้องไปนอน รอไฟกันอยู่บน ก็ฟอนขาดคู่เคียงมอนพอนายแม่นาง เมื่อตัวเราตายอะไร แล้วตาติด ลูกเมียอยากมี ไปด้วย หรือไม่รักกันแม่ปานเกินต้องมาต้องกราบ ต้องกายนำมาตัว เราตายเขาก็พา กันกลัว เรามาเปล่า ก็ไปเปล่านิยมจะเฝ้า เอาอะไร เงินทองเอาไปไม่ได้หรอกคุณโยมจ้า จงมาทรงมาสร้างในสังขารา พิจารณา ร่างกายของตน วันนี้มาเทศก็พุ่งบรรเทา วันนี้มาเทศก็มุ่งบรรเทา ให้โยมบ้านหนองยางนั่นจงเลิกลง กิเลสขาว ในของตน ให้โยมวางลง แล้วจะ สบายเมื่อตายไปแล้ว ก็มาเปล่า หัวตัวของเราคิดได้ แค่ไหน ให้โยมอยู่กับปัจจุบันเนี่ยว่าก่อนตัวจะตา ย บุญทานที่ทำไว้
ไปตัวลึกได้สมอลูกพร้อม
จะนำโยมถึง นิพพาน จบ นิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัย สัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวไหนสัพพะเคราะห์ตัวใด สิ่งไม่ดีอุปวันตรายใดๆให้มาลายหายไปจากตัวโยม เอาเลยญาติโยมสาธุชนทุกท่าน สิ่งละอันพันละน้อย และในวันนี้เป็นวันสุดท้องน้องสุดท้าย ที่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านลูกหลาน บุตรธิดาสะใภ้เขย ของคุณโยมแม่สมานคงไทยและญาติสนิทมิตรสหายได้ตั้งกองทานกรรมปนาผลทำบุญอุทิศขอบุญนี้จงเป็นสะพานเงินสะพานทองแสงเงินแสงทองให้กับคุณโยมแม่สมานคงไทยแม่จ๋าตกอยู่ในที่ทุกข์ขอให้แม่จงหมดทุกข์ถ้าแม่ตกอยู่ในที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ดวงวิญญาณของแม่สมานคงไทยรับรู้ด้วยญาณวิถีใดก็ตามแต่ขอให้มารับและอนุโมทนาในกรรมปนาผลที่ลูกหลานเหลนโหลนได้ทำมาในวันนี้จงเป็นภาระปัจจัยอุปนิสัยนำส่งให้กับแม่สมานคงไทย ถึงฝั่งฟากพระนิพพานและขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการไหน ที่ไม่ผิดต่อศีลธรรมอันดีงามแล้วนั้นขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จกับญาติโยมทุกท่านทุกคนเถิดแสดงพระสัทธรรมเทศนา มาพอสมควรแก่เวลาขออาราธนาพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
เจ้าภาพตั้งเตียงเลยครับ